ชาวบ้านว่าตัวเราเองไม่เป็นไรแต่ความรู้สึกในใจมันเจ็บปวดถูกไหมก็คงไม่อยากจะให้คนอื่นมีความเจ็บปวดรวดร้าวเรื่องการศึกษาเมื่อตัวเองมีโอกาสดีก็เลยอยากจะทำหน้าที่ตรงนี้เป็นคนเติมเต็มในส่วนที่มันบกพร่องก็เลยทางคณะกรรมการนั้นก็เหมือนกับเดาใจฟ้านี่แหละ ก็เลยขออนุญาตเป็นตัวแทนของราชินีลูกทุ่งคุณพุ่มพวงดวงจันทร์ในส่วนความคิดนี้ นะครับในการส่งต่อ ในการมอบทุนการศึกษา ครูบาอาจารย์หลายๆท่านที่มาร่วมงานในปีที่แล้วปีนี้เสียดายไม่ได้เห็นหน้าไม่ใช่เวลาโลก หลายท่านเกษียณ <laughs> เนี่ยวันเวลามันเปลี่ยนไปครับหลายๆท่านเกษียณอายุราชการก็ไม่ได้เห็นหน้าเห็นตากันแล้วปีนี้ก็คิดถึงกันแหละมันมีความคิดถึง เหมือนกับแต่ละขวบปีพี่น้องครับ เราเดินทางมาร่วมงานจะมีป้ายตรงเนี้ยตรงที่ด้านข้าง โกศบรรจุอัฐิของราชินีลูกทุ่งคุณพุ่มพวงดวงจันทร์เนี่ยนะครับ แต่ละผ่านไปแต่ละปีแต่ละปีแต่ละปีบางทีมันก็มีความคิดถึงคำนึงหากันนะครับกราบพระธานิมนต์ครับพระมหาเถระคณะสงฆ์ทั้งนั้นพักผ่อนเป็นที่สัปปายะในศาลาก่อนถ้าจะเริ่มช่วงนี้น้อมอาราธนาพระมหาเถระก็ขอกราบนิมนต์ท่านพระมหากจรศักดิ์วิรกิติได้เลยนะครับผมเมื่อกี้ท่านเดินไปแล้ว
สำหรับ พระคุณเจ้าจะแบ่งเป็นสองส่วน พระคุณเจ้าในตำแหน่งพระสังฆาธิการในตำแหน่งเจ้าวาด ผู้ช่วยเจ้าวาดแห่งคณะสงฆ์อำเภอสองพี่น้องที่บัดนี้มาถึงแล้วก็คือว่า อาจารย์วริการประดิษฐ์เจ้าวาดวัดหนองแขมอาจารย์วริการมาพจน์เจ้าวาดวัดเขางูอาจารย์วริการรังสรรค์เจ้าวาดวัดหนองกระทูและพระอาจารย์สิทธิชัยผู้ช่วยเจ้าวาดวัดหนองกระทูเป็นต้น นิมนต์ นั่งอยู่ด้านในส่วน คณะสงฆ์ ที่เป็นพระอาคันตุกะผู้จรมา ที่จะมาร่วมฉันภัตตาหารเพลและสวดมาติกานิมนต์ด้านหลังศาลาก่อนครับ นิมนต์ด้านหลังศาลาก่อน ก็ขอประชาสัมพันธ์ที่ได้รับ มอบหมายถวายหน้าที่จากหลวงพ่อพระธิการประสงค์คุณาสโรเจ้าวาดวัดทับกระดานให้ทำหน้าที่ในการเป็นพิธีกรผู้ดำเนินพิธีการในการประกอบพิธี ในส่วนของฝ่ายสงฆ์ขอถวายการปฏิสันถานพระมหาเถระ พระสังฆาธิการนะพระสงฆ์ตำแหน่งพระสังฆาธิการนิมนต์นั่งที่โซฟาไม้ด้านในศาลาส่วน ที่เป็นพระอาคันตุกะผู้จรมาที่จะได้ ร่วมในการฉันภัตตาหารเพลและสวดมาติกานิมนต์ พักผ่อนตามอัธยาศัยที่สถานที่รับรองด้านหลังศาลา ส่วนพระคุณเจ้าวัดทับกระดานเราเดี๋ยว ครูช่วยในการปฏิสันถาน นะครับ ถวายความนิมนต์ถวายการต้อนรับพระมหาเถระ ที่จะได้เข้ามาสู่พิธีการที่จะมาร่วม วันนี้เป็นบุญคณะศรัทธาสาธุชนทั้งหลาย อย่างที่ท่านอาจารย์พิธีกรฝ่ายฆราวาสขออภัยที่ลืมประชาไหว้ท่านเอาไว้ นะที่ ได้ประชาสัมพันธ์ที่เป็นที่กำหนดการถึง เรื่องราวต่างๆมากพอสมควร ก็จะได้นำเข้าสู่พิธีการในช่วงเวลาประมาณ ในช่วงเวลาประมาณ 10 นาฬิกาโดยประมาณ ซึ่งวันนี้พระมหาเถระ หลายรูปหลายองค์นะ ก็ได้เดินทางมาถึงแล้ว เป็นต้นว่าหลวงพ่อ พระสมุห์จิตตวัฒโมเจ้าคณะตำบลหนองบ่อเจ้าวาดวัดโพธิ์อภัยธรรม และพระเถระตามชื่อรายนามที่ได้กรุณาปราศัยไปเมื่อสักครู่
จับยังไงจ๊ะ
ไม่ว่าจะเป็นหลวงพ่อประดิษฐ์เจ้าวาดวัดแขวนหลวงพ่อมาโนชเจ้าวาดหนองเวียงพิงหลวงพ่อรังสรรค์เจ้าวาดหนองกระทู้หลวงพี่สิทธิชัยผู้ช่วยเจ้าวาดหนองกระทู้ เป็นต้นนะฮะซึ่งในงานวันนี้นะฮะงานวันนี้นอกจากจะ มีความสำคัญถึง2ประการ คือนอกจากจะเป็นการบำเพ็ญกุศลเพื่ออุทิศ ทักษิณานุปทานให้แก่ คุณพุ่มพวงดวงจันทร์ วันนี้พระมหาเถระหลายรูปก็มาตามคำอาราธนาของหลวงพ่อประสงค์ เจ้าวาดวัดทับกระดานในการมาตอบแบบสัมภาษณ์รวมทั้งตัวอาตมาภาพด้วยเช่นเดียวกัน เพราะว่าหลวงพ่อพระธิการประสงค์ท่านกำลังศึกษาระดับปริญญาเอกในระดับด็อกเตอร์พระธรรมดุษฎีนิพนธ์ เรื่องของสุขภาวะการบริหารของพระเจ้าพระสงฆ์ฉะนั้นในวันนี้มีพระสังฆาธิการหลายรูปนะมีพระสังฆาธิการหลายรูปที่มาตามคำอาราธนาของหลวงพ่อประสงค์ ในการมาตอบแบบสัมภาษณ์ ตอบแบบสัมภาษณ์เสร็จจากนั้นก็ด้วยความเมตตาของหลวงพ่อ หลวงพ่อจะนิมนต์พระคุณเจ้าฉันภัตตาหารเพลด้วยฉะนั้นก็ขอ น้อมถวายการต้อนรับพระเจ้าพระสงฆ์ทุกรูปนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งพระเจ้า โดยเฉพาะอย่างยิ่งพระเจ้าพระสงฆ์และพระสังฆาธิการทุกรูป ซึ่งในวันนี้นะตามกำหนดการเดี๋ยวจะได้มีพิธีในการมอบทุนการศึกษาให้กับน้องๆเยาวชนจากโรงเรียนวัดทับกระดานซึ่ง อยู่ในความอุปถัมภ์ของคณะสงฆ์อยู่ในความอุปถัมภ์ของครอบครัวของคุณแม่พึ่งพุ่มพวงดวงจันทร์มาด้วยดีตลอดระยะหลายปีที่ผ่านมานะฉะนั้นก็ขอ ถวายการต้อนรับในวาระโอกาสนี้ไปยังพระเจ้าพระสงฆ์ทุกรูปนะครับ คณะสงฆ์คณะกรรมการนะคณะสงฆ์คณะกรรมการแห่งวัดทับกระดานเราก็ขอน้อมถวายการต้อนรับวันนี้มีเป็นพิธีการที่สำคัญ ในปีหนึ่งเราจะได้มาร่วมกันบำเพ็ญกุศล ได้มาร่วมกันเพื่อทำบุญอุทิศให้กับคนที่เรารักให้กับขวัญใจของพวกเรา ให้กับผู้ที่เป็นปูชนียบุคคลแห่งชุมชนวัดทับกระดานแห่งนี้อีกท่านหนึ่งอีกคนหนึ่งนะฉะนั้นในวันนี้เป็นพิธีการที่สำคัญวาระโอกาสนี้น้อมถวายการต้อนรับอาจารย์เจ้าอธิการวีระวีระจิโตเจ้าวาดวัดบ่อสุพรรณเจ้าคณะตำบลบ่อสุพรรณเจ้าของพื้นที่แห่งนี้พร้อมด้วยเลขานุการของท่านก็คือท่านพระมหาบุญนาคอนาลโยเลขานุการเจ้าคณะตำบลบ่อสุพรรณพร้อมด้วยเพื่อนสหธรรมิกก็คือท่านเลขานุการเจ้าคณะตำบลบางเลนก็คือท่านพระอาจารย์สรายุทธนะหรือจะรู้จักในนามของหลวงพี่เอียดแห่งวัดทองประดิษฐ์ศิษย์ของหลวงพ่อนวยพระเกจิภาวนาจารย์ชื่อดังอีกรูปหนึ่งของคณะสงฆ์อำเภอสองพี่น้อง วันนี้เรียกได้ว่า เป็นบุญนะวันนี้เรียกได้ว่าเป็นบุญที่ยิ่งใหญ่ อย่างเช่นเป็นบุญเป็นมงคลให้กับเราท่านทั้งหลายนะก็คือสัมมนานัญจะครุณังเอตมังคลมุตตมัง การได้พบได้เจอพระเจ้าพระสงฆ์ เป็นอุดมมงคล ได้บุญเป็นบุญตา ที่ได้เจรจาเป็นบุญตา ได้อุปถัมภ์อุปถากเป็นบุญใหญ่กำไรชีวิต วันนี้เรามีคุณโยมพุ่มพวงดวงจันทร์เป็นสะพานบุญทั้งหลาย วันนี้เรามีคุณโยมพุ่มพวงดวงจันทร์เป็นสะพานบุญ วันนี้เรามาทำบุญเพื่ออุทิศให้กับคุณโยมพุ่มพวงดวงจันทร์ประการหนึ่งด้วย และเป็นการทำบุญ ต่อบุญให้กับเราท่านทั้งหลายเองด้วย วันนี้ทราบข่าวก่อนหน้าที่จะเข้ามาสู่พิธีการในวันนี้ว่า 3162 เกลี้ยงแล้ว อะไรหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันพระไม่รู้พระไม่เห็น ทราบข่าวก่อนหน้านี้ฉันเพลอยู่วัดหนองเป้าคณะศรัทธาสาธุชนบอกว่าเกลี้ยงแล้วหมดแล้ว3162ส่วนเลขอื่นๆไม่รู้เหมือนกัน ซึ่งทราบข่าวเป็นประจำทุกๆปีนะทราบข่าวเป็นประจำทุกๆปีว่ามีเศรษฐีใหม่จากตำนานรำลึกนึกถึงคุณพุ่มพวงดวงจันทร์ทุกปี มีเศรษฐีใหม่ทุกปี ส่วนเศรษฐีจะมากจะน้อยอย่างไรก็ ว่ากันไปตามบุญอำนาจวาสนาบารมีของแต่ละคนของแต่ละท่านนะฉะนั้นในวันนี้ในโอกาสนี้นะจะเป็นช่วงเวลาในการถวายการปฏิสันถานต้อนรับพระมหาเถระ ซึ่งขณะนี้ 9:54 นาทีแล้ว 9:54 พระ นักปราชญ์ บัณฑิตทั้งหลายกล่าวเอาไว้ว่า ฤกษ์ผานาทีไม่ได้อยู่ที่ตัว ชั่วโมงและนาที แต่ฤกษ์ผานาทีที่ดียิ่งก็คือช่วงเวลาที่พร้อม คือช่วงเวลาที่พร้อม คือหมายความว่าพระพร้อม โยมพร้อม เป็นพระพร้อมโยมพร้อม นั่นคือฤกษ์ ดีอันดีที่เป็นมงคล แต่ถ้าเกิดว่าเป็นฤกษ์แต่ถ้าเกิดว่า สมมุติเราว่าเราไปคิดถึงแต่ฤกษ์ผานาทีว่า9โมง9นาทีมั่ง10โมงมั่ง แต่พระยังมาไม่ครบ พระยังมาไม่พร้อม คนยังมาไม่ครบ คนยังมาไม่พร้อม นั่นก็ไม่ใช่ว่าเป็นฤกษ์ผานาทีที่ดีแต่ประการใด เพราะเป็นฤกษ์ผานาทีที่ขาดความพร้อม ฉะนั้นซึ่งเชื่อเหลือเกินว่า พระคุณเจ้าหลากหลายวัดหลากหลายอารามนะอำเภอสองพี่น้อง ฟังดูชื่อเหมือนเล็กๆ ฟังชื่อเหมือนเล็กๆนะอำเภอสองพี่น้อง แต่ไม่เล็กมีลักษณะภูมิประเทศที่แตกต่างกัน อย่างเช่นจากฝั่งหนึ่งไปฝั่งหนึ่ง อย่างเช่นฝั่งทางวัดคอนสวรรค์วัดของอาตมาภาพกับทางฝั่งของวัดไผ่ลงบัวเรียกได้ว่ารองเจ้าคณะอำเภอทั้งสองรูปทั้งสองวัด ห่างกัน50-60 กิโล จากฝั่งหนึ่งไปฝั่งหนึ่ง50-60 กิโล เพราะอำเภอสองพี่น้องมีตะเข็บชายแดนติดกับ บางส่วนฝั่งหนึ่งติดกับพระนครศรีอยุธยา นครปฐม อีกฝั่งหนึ่งติดกับกาญจนบุรี ติดกับอำเภออู่ทอง ฉะนั้นทราบข่าวว่ามีพระคุณเจ้าหลากหลายวัดหลากหลายอารามที่จะแบ่งเป็นสองฝั่งในฐานะเหมือนจะเรียกเป็นสองฝั่ง คือฝั่งป่ากับฝั่งแม่น้ำ ฝั่งป่าก็คือในเขตสามตำบลก็คือตำบลหนองบ่อบ่อพิทันทุ่งคอกนี่เราเรียกว่าฝั่งป่า ฝั่งแม่น้ำก็คือเขตบางตะเถนบางตะเคียน และอีกโซนกลางก็คือโซนศรีสำราญ โซนเทศบาลเมืองสองพี่น้อง จะแบ่งเป็น3โซน3ฝั่ง มีฝั่งป่าฝั่งเมืองและฝั่งแม่น้ำ ฉะนั้นมีพระมหาเถระ ในตำแหน่งเลขานุการเจ้าคณะในตำแหน่งรองเจ้าคณะ และพระธรรมธิการในเขตหนึ่งครับที่อยู่ทางฝั่งแม่น้ำก็กำลังเดินทางมาในวันนี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งฝั่งแม่น้ำที่เดินทางมาแล้วหนึ่งรูป ก็คือหลวงพี่ที่น่ารักของอาตมาเองก็คือหลวงพี่เอสนะหลวงพี่สราวุธนี่ข้ามฝั่งมาทางฝั่งป่าเลยวันนี้ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะได้มีโอกาสไปพูดทางฝั่งแม่น้ำนะ ท่านนิมนต์ไปพูดอยู่หลายครั้งไม่ว่าจะเป็นการทำงานเกี่ยวกับอุโบสถหรือหล่อพระ แต่นิมนต์ช่วงสงกรานต์ช่วงนั้นติดงานอยู่ที่บ้านไป หลวงพี่เอสครับ